ใจมหาชน อันนี้ขวัญใจเยาวชน
ประกาศเลยนะคะ น้อง Zee Pruk พานิชและNuNew Chawarin Perdpiriyawong ค่ะ
กับรางวัลขวัญใจมหาชน
จากซีรีส์เรื่อง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
กับรางวัลขวัญใจมหาชนนะฮะ โอ้น่ารักเลยทีเดียวนะครับ
เอาแฟนคลับเสียงดังๆหน่อยแล้ว นี่คือเยาวชนรุ่นใหม่เลยนะคุณก๊อปปี้เป็นขวัญใจของแฟนคลับหลายๆท่าน
ใช่ครับ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ อย่าหือนะจ๊ะ นี่นะ
ก็เป็นแนวแบบซีรีส์วาย
อ๋อ นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเป็นรางวัลขวัญใจเยาวชนนะครับ